สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เลขล่างอย่างเดียวครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี จำได้บ่ครับผม แม่มะลิครับแม่มะลินี่เพิ่น เป็นแม่ เอฟ ซี ที่ รู้จักกับน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ แม่เพิ่นกับมีแนวทางดีๆมาฝากตลอดครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็โทรมาเล่นน้ำไล่มาหาเลยครับผม แม่มะลิเพิ่น ใจดีครับผมเพิ่นสอนสูตร หลักสิบล่างให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมเก่ามาเชียร์ลองเบิ่งแล้วก็แม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะครับซึ่งกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งกันได้เด้อครับผมว่างวดนี้สิเป็นบ่เป็นคือเพิ่นว่าบ่เพราะว่าเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดสูตรแล้วแม่นอีหลีครับผมเมื่อว่างหันเพิ่นก็ เป็นหาหลักสิบครับพี่น้องเนาะ ห้าหลักสิบล่างครับ งวดนี้ เลข ตัวนี้ที่ว่าดังแหละครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็หลายท่านก็ว่าสิไปหลักหน่วยหลายท่านก็ว่าหลักสิบ ไปเบิ่งนำกันคลิปนี้ครับผม ครับ ไปเบิ่งนำกันคลิปนี้ถ้าเพิ่นสูตรบ่หลุดเด้อครับผม เลขตัวนี้ก็จะ ล่างไม่ต้องกลับครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่มะลิเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางและก็บอกสูตรเลข ล่างให้กับ อ่าเก่ามาเชียร์พร้อมครับผมครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เป็น งวดแรกก็ว่าได้ครับผมสำหรับเลขล่างไม่ต้องกลับครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ครับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับมื้อนี้กับภาพพี่น้องจี้มาชมบรรยากาศบนภูทับเบิกครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับแม่มะลิพี่น้องที่อาจจะได้ จำซื้อนี้ได้ครับตั้งแต่น้ำเชียร์เขามาเชียร์ลง
ค่ะ โอ้แม่เป็นนักคำนวณหวยเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น เพิ่นก็
เพิ่นมีอายุแล้วเด้อค่ะ
ติดต่อเรื่อยกันเรื่อยอยู่ครับผมถ้าเพิ่นมีหยังเด็ดๆเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่ง
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แม่เพิ่นสอนเก่ามาเชียร์เด้อค่ะ
ครับ
เอ่อ สูตร หลักสิบล่าง
หลักสิบล่างได้แล้วครับผม
ค่ะ ก็คือสาม
คือสาม
ถ้า เอฟ ซี มีตัวเด่นเด่นกระแสยอดฮิตต้องว่าแบบนี้เนาะ
ครับ
ก็คือสาม แม่มารีเพิ่นบอกว่าสามนี่ ถ้ามา เป็นได้แค่หลักสิบ
แม่นเป็นหลักสิบเด้อครับผม
ค่ะ เป็นหลักสิบงวดว่างหันเป็นหารถือบ่พอเท่า
ได้หาแม่น ได้หาว่าหันเป็นหาเพราะว่ากับเพิ่นก็บอกสูตรนำก็เฮ็ดเบิ่งกับแม่นอีหลีครับผม
อืม
งวดนี้ถ้าสูตรยังเดินอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะว่าสามดังอยู่แต่ว่าจักสิสามไปหลักใดเนาะ
อืม
นี่ก็คือ เป็น ข้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ตัดสินใจได้ครับผม ล่างตรงๆเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าหลักหน่วยนี่ก็มาเชียร์กับพยายามหามาให้เด้อครับผมครับเพราะว่าแม่ก็บ่ได้ให้หลักหน่วยครับให้แต่หลักสิบล่างครับผม
อืม
สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดครับพี่น้องเนาะครับก็คือสิบ่ถิ่มเลขของพอบุรีรัมย์ ขาดอยู่ตัวหนึ่ง
พอบุรีรัมย์อย่าถิ่มนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้า
ครับสามเก้า
ดับก็เอาก่อนเพราะว่ามันจังไดล่ะ
ต้นปีเนาะ
ต้นปีค่ะท่านผู้ชม แล้ว พอจ้านาย ตัวประกบเพิ่นแม่นเด้อค่ะงวดว่าหั่นนี่ พ่อเพิ่นก็ให้วิ่งหากับเขาตัวประกบเพิ่นมีสองเพิ่นว่างหลัก
ครับ
ตัวนี้ เป็นหลักหน่วยที่เท่านี้
กลับกัน
อืม
<laughs> กลับกันอยู่ครับพี่น้องนี่
อืม
ปัญหาอยู่แต่ว่า สูตรมันก็มาจั่งซี้เนาะ
แม่นกลับกระซังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ว่าแต่เลขเลขมันน้อยมากเดะนี่อยู่นี่ค่ะ แม่นว่าจะว่าเท่า
แม่นหน่อยหน่อย
เจ็ดสามกับห้าสาม
ครับ ลอตเตอรี่บ่กี่ใบเองนี่ครับผม
เท่าเจ็ดสามส้นกันหมดบ่กับสามแปดบ่
สามแปด
สามแปดกับเจ็ดแปดเอ้ยขอโทษค่ะสามแปดกับสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามสำนักนี่ส้นกันหมดบ่
ชนกันหมดเลย
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
สามแปดกับสามเจ็ด
ปีหกแปดสามแปดบ่มาเลยเนาะเฒ่า
บ่มาเลย
บ่มาเลยค่ะท่านผู้ชม
สงสัย เจอเลขซ้ำบ่อย
อืม มันมันมันออกตัวเก่าดูเนาะค่ะ
<laughs> ออกซ้ำ ครับ
ห้าสองกับตัวเก่าเจ็ดเก้ากับตัวเก่า
เจ็ดแปดอยู่หันนะครับ
เจ็ดแปด นี่ค่ะแต่ว่าหาเก่ามาตัวเดียวอยู่ดิหรือว่ามันสิซ้ำงวดนี้ก็บ่รู้
ครับ เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะ
อืม
ให้พี่น้องที่ตัดสินใจเอาครับผมว่า สามจะเป็นหลักสิบคือสูตรแม่มะลิหรือว่าจะ สามเป็นหลักหน่วยคือสูตรพอบุรีรัมย์กับพอจานายเด้อครับผม
บ่เท่า
ฮะ
พอ เอ่อพอบุรีรัมย์เพิ่นเป็นเลขสิบหน่วยเลย
เอาสิบหน่วยเนาะ
อืมแต่ว่าพออั่น อาจารย์นายเพิ่นเอาเป็นหลักหน่วย
พอจานายนี่ ครับ
อ้อนตัวนี้เพิ่นเป็นหลักเอ่อสิบ ตัวนี้ก็เป็นหลักหน่วยผู้นี้เป็นหลักสิบเอ้า
ครับ ลองเบิ่งครับผม
ถ่ายแอดชุมแพก่อนเถา
แอดชุมแพ
หลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่างเนาะ
แม่นมากเลยค่ะท่านผู้ชม
จะได้ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง
อืมเบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
เลขบ่หลายดอกค่ะท่านผู้ชมซ้ำๆกันพร้อมเนาะ
แม่น
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า เป็นเลขไม่ต้องกลับครับผมหลายท่านก็ รู้จักกันดีครับพี่น้องเนาะก็ได้เห็นได้ฟังมาหลาย อาจารย์หลายเซียน ว่าลางสามครับผม แต่ว่าแม่มะลิเพิ่น ฟันธงให้เลยครับพี่น้องเนาะตามสูตรล่างจะเป็นหลักสิบเด้อครับผมหลายอาจารย์ว่าหลักหน่วยเอาหลายอาจารย์ก็ว่าหลักสิบครับแต่ว่าคลิปนี้ก็มาเชียร์ครับเอามาฝากพี่น้องที่ลองเบิงสามหลักสิบครับผมสามหลักสิบส่วนตัวประกบก็มาเชียร์กับหามาใส่ซื้อครับพี่น้องเนาะหาหลักหน่วยมาใส่ให้พี่น้องที่เบิงเพื่อว่าเข่าเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิงครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นยืนไว้ก็คือหลักสิบล่างครับผมหลักสิบล่างเอาชมบรรยากาศบนภูทับเบิกครับผมครับเส้นทางคดเคี้ยวสูงชันครับพี่น้องเนาะครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันปีหกเก้าครับก็เอาเลขล่างมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับเน้นตรงๆไม่ต้องกลับเด้อครับพี่น้องครับเน้นตรงๆไม่ต้องกลับเนี่ยครับเอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผมครับคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ